สวัสดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้เราอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเลย ต้องเอาไม้กวาดมากวาดก่อน วันนี้เราจะไปหามะม่วง แอบขโมยมะม่วงต้องซุบซิบด้วยเดี๋ยวมีคนรู้ อุ๊ยเห็นเราปะเนี่ย เราจะแอบไป เก็บมะม่วง ตรงนี้แต่เราจะพาไปดูต้นมะม่วงแต่เดี๋ยวเราขอกวาด กวาดที่นั่งก่อน
เหมือนคุณแม่คุณแม่ป่ะคุณแม่บอกคุณแม่ออกมานั่งอะไรอย่างเงี้ย
ไปเดี๋ยวเราไปเก็บมะม่วงกันเรามาส่องมะม่วงก่อน อยู่ตรงนี้ ต้นมะม่วงอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ชิบ
ต้องต้องให้คนเชี่ยวชาญเก็บหรือเปล่า
ใครอ่ะ
เชี่ยวชาญอยู่เนี่ย ผู้เชี่ยวชาญทางด้านมะม่วง
นี่เราเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เจอมะม่วงแล้วนี่ไง แต่นางอยู่สูงมากเลยอะ เราจะปีนยังไง มีลูกนี้อีกลูกหนึ่ง ลูกนี้คือต้นเตี้ยแต่ลูกเตี้ย
ลูกเนี้ย
นี่นี่ อีกหลายลูกเลย
เนี่ยสิ
ได้ด้วย เราได้มาหนึ่งลูกแล้ว วางก่อน
มันเป็นตะกงตะกร้า
อุ้ยเต็มเลยคุณตา เนี่ยต้นไม้ลูกเนี่ย
เต็ม แล้วคือยังไง จะปีนเงี้ย
มันต้องปีนมันเพื่อคอนเทนต์ของเรา
ถ้าตกลงมานี่คือคอนเทนต์คือ ยี่แค่นั้นคอนเทนต์น่ะ ถึงไหมฮะ
ถึง
ขึ้นไปลงไม่ได้จริงจะหายนะคะเนี่ย
ยัง มดด้วย
แค่นี้
นี่เราได้มาแล้วมะม่วง สองลูก โหยลูกใหญ่ๆมากเลยอะเพื่อนๆมีใครเป็นเพื่อนไหม เราจะมาปอกกินกัน อันนี้ชื่อมะม่วงว่าอะไรนะฟ้าลั่น
ฟาลั่น
โหลั่นจริงสิเพื่อนๆ แตกเลย ลั่นก็คือผิวแตก
เอา
ไม่ใช่มีนั่นไม่ใช่เหรอมีงูเห่า
ใช่
อืม
มา
ยางกระจุยกระจาย ใครหัวเราะในบ้านอ่ะ
ไม่รู้
อันนี้เป็นเคล็ดลับความอร่อย
น้ำจิ้มตรงนั้นก็มีไงที่ซื้อมะม่วงมานะ
เออที่อยากกินอันเนี้ย
อืม อันนี้เราไม่บอกชื่อแบรนด์นะเดี๋ยวเขาฟ้องร้องเรา
เดี๋ยวเขามาเก็บลิขสิทธิ์เรา
ลิขสิทธิ์ ค่าแบรนด์
เขาเรียกอะไรนะผงมหัศจรรย์
มหัศจรรย์นัวนัว อุ้ย อย่าเพิ่ง
โอ้เดินไม่ทัน
อืม อือหือ อือหือ
อืมเรียกนัดดิ
นัวมากเพื่อนๆ
เรียกนัดดิ
อือหือ
เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวตาเหล่เลยอะ
มึงแบบฤดูไง
ม่วงนู้น
ฮะ
ม่วงต้นนู้น
สามฤดูอะ
ไม่สาม
มองอะไรน้ำดอกไม้เลย
อืม อืม น้ำดอกไม้ฟ้าลาย
ฟ้าลั่นไม่เปรี้ยวหรอก
เอาเหรอ เอาเหรอ เออ
เอ้ย
บางตอยโอ้โหมันเปรี้ยวเลยทิ้งเหรอ ชื่อมะม่วงอะไรนะ
ต้นเนี่ย
น้ำดอกไม้ อ๋อ แก้ แก้ชื่อมะม่วงก่อนว่า น้ำดอกไม้ อืม ลูกยาวต้นนี้ไม่เปรี้ยว จืด
ไม่มีรสชาติอะไรเลย
อืม กินเปล่าๆได้เลย
ต้นไหนอ่ะ
ต้นเนี้ย
เนี่ยมีลูกไง
โอ้โห แม่ดูลูกดิ
ไข่มา
อืม
อืม มันเปรี้ยวอยู่นิดๆนะ
อีซูซุ
เราจะมาชิมสีเหลืองกัน น้ำดอกไม้เหมือนกันแต่มีสีเหลืองแล้ว จิ้ม
ใครเอ่ย
อืม อืม อืม
อะ
คนห้องเช่า อ๋อ สีเหลืองแล้วจะเปรี้ยวไม่มาก อืม สีขาวอีกที อื้อหือ
<laughs> สางามนะ นั่ง
ฮะ
กินมะม่วงแล้วทำหน้าตายีหยัน
ข้างหลังคือคุณแม่
อืม คิดไทย
พอแล้ว มันเปรี้ยวมาก
เนี่ยเล็กรดน้ำต้นนี้มันงาม
ต้นไหนเหรอคุณแม่
ฟ้ารดนั่น
อืม เปรี้ยวเข็ดฟัน ไม่ไหวแล้ว มันเปรี้ยวเหลือเกิน คลิปนี้เราก็มาลากันเพียงเท่านี้ ใต้ต้นมะม่วง เว้ย ใบมะม่วงปาดหน้า แล้วก็ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาไปดูสวนมะม่วงในบ้านเรากันดีกว่าว่า มีต้นอะไรพันธุ์อะไรบ้าง แต่เดี๋ยวเราจะต้องไปถามคุณแม่ก่อน เพราะว่าเราไม่รู้จักพันธุ์ของมะม่วงที่แน่นอนนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ แล้วเจอกันใหม่อีกครั้ง โอเค